โอ้โหฮีโร่เก่งค่ะโอ้เก่งกันหมดเลยค่ะสามตัวค่ะเก่งหมดเลยค่ะ โอ้โหเก่งค่ะเออเก่งเก่งเก่งเออเก่งเก่งเก่ง
รางวัล
โอ้โหเก่งจังเลยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ที่รางวัล
โอ้ยืนสามตัวเลยยืนสามตัวเลยแย่งกันแย่งกันโอ้ฮีโร่ฮีโร่เก่งเก่งโอ้ฮีโร่ฮีโร่เก่ง
ลงมานี่แล้ว
โอ้เจสซี่ก็เก่งเจสซี่ก็เก่งเจสซี่เอาใหม่เอาใหม่ เจสซี่ยืนแล้ว โอ้เจสซี่เก่งจังเลย โอ้โห เก่งจังเลยเก่งจังเลยโอ้โหหมุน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 เอาฮีโร่หมุนหมุนหมุน ฮีโร่ ฮีโร่อยู่นี่ค่ะ จิโกแจชชี่วันนี้หนูไปอาบน้ำมาค่ะแจชชี่ ยืนไหมจิโกยืนไหม อ่ะฮีโร่ยืนเร็ว ฮีโร่เร็ว ฮีโร่ เก่งเออเก่ง
หมุนหมุนหมุนก่อนหมุนหมุนหมุน
โอ้ยืนได้ทุกคนยืนได้ทุกคนเลยอ่ะ